หนึ่งวันหนึ่งเหรียญ หนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin วันนี้เรามาติดตามเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า K ไนน์ Finance นะครับ ก็ Copy แบบเดียวกับชิบะเลย จริงๆอ่ะ ในเหรียญที่มีการเผาเยอะๆแบบชิบะมันจะมีอยู่สามเหรียญด้วยกันนะครับ นั่นก็คือหนึ่งคือชิบะ ที่เผาประมาณสี่ร้อยสิบล้าน นะครับสี่ร้อยสิบล้านเนาะ นะครับ แล้วก็ ตัวของ ชิโคกุ อินุ นะครับ ก็เผาแบบเดียวกันคือร้อยสี่ สี่ร้อยสิบล้านล้านนะครับ เพราะว่า K ไนน์ Finance มันน้อยกว่า นะครับ ก็จะเป็นการเผาใหญ่นะครับของ K ไนน์ Finance หรือ K ไนน์ Finance ดาว ข้อเสนอการเผาโทเค็นเฟนะ K ไนน์ Finance ดาว ก็คือ สี่ร้อยสิบ ล้านโทเค็น เค ไนน์ นั่นเองนะครับ ก็จะถูกเผา เพื่อเป็นการระลึกถึง Ethereum นะครับ เป็นการอ้างอิงถึง Vitalik Buterin ว่า เอ้ย ฉันจะเผานะนะครับ ก็ สำหรับ K ไนน์ Finance ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ เขาบอกว่าจำนวน สี่ร้อยสิบ ล้านโทเค็นไปยังกระเป๋าสตางค์ที่ใช้บล็อกเชนไม่ทำงานในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาก็จะลบออกจากอุปทานอย่างถาวร นะครับ อันนี้ก็ เป็นข้อมูลนะครับ มาจาก X หรือโพสต์จาก K ไนน์ Finance ดาว วันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งชิปก็เผาโทเค็นไป ห้าร้อย ล้านล้านนะครับ ตอนในตอนนั้นนะ ซึ่ง เค ไนน์ ก็น่าจะเป็นข่าวดีมากๆนะครับ น่าจะทำให้ตัวของ K ไนน์ Finance เนี่ยราคาไปแน่นะครับ เนาะ เพราะว่ามันมีการเผาก็รอจังหวะแล้วกันว่า วานจะลงมาเล่นเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเผาไปแล้วนะครับ มันก็จะมีการระเบิดราคาแน่นอนเนาะ ฉะนั้นรายละเอียดนะครับของ K ไนน์ Finance ก็น่าจะมีอยู่ประมาณ นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามด้วยกันนะครับ ตอนนี้มีเหรียญที่เผา สาม เหรียญนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับวิกฤต หนึ่ง คือชิบะนะครับ สอง คือ อ่า K ไนน์ Finance สาม ก็คือชิโคกุนะครับ เลือกเอานะครับว่าชอบศรัทธาเหรียญไหน ซื้อเราเก็บไว้นานๆ เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ เดี๋ยวมันก็มีการระเบิดราคาแน่นอน เอาแหละข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Mission New Moon VIP ฝากกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญอย่าง Bad ไอ ดี ไอ อะไรอย่างเงี้ย ดอกประมาณ หนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ นะครับ แล้วก็ ฝากหลักสูตรเรียนเหรียญต้นน้ำไว้ละกัน ใครสนใจเรียนเหรียญต้นน้ำผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า อ่า K 9 Finance จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Rich Moon Coin สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้